ตั้งกล้องตั้งกล้องก่อน
ก็ออกมา ระวังโดนขาตั้งกล้องข้างหลัง
นี่สติ๊กเกอร์ถ้วย เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามา เมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เออ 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 ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งพอดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ให้ผู้หญิงดูนะ ผู้ชายมาดูทำไมอะ ผู้ชายอยากรักและสวยเหรอ สวัสดีเบล สวัสดีทุกคนนะคะ อันยองค่ะ เคเคเค มายัง มายัง ให้มาแป๊บหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ฟอยจะมาไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากนะว่าฟอยมีวิธีการดูแลรักษารักแร้นะคะ หรือจุกแร้นะคะ <laughs> ยังไงนะ ให้ขาวใสอยู่ตลอดนะ ก็ปกติเวลาฟอยใส่ชุดว่ายน้ำหรือถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบต้องโชว์รักแร้ใช่ไหม เป็นปกติอยู่แล้วเนาะ แล้วก็แบบ คือรักแร้ของฟอยเนี่ยไม่ดำเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือฟอยไม่ได้ไปทำแบบเลเซอร์ หรือว่าทำที่คลินิกใหญ่ๆด้วยนะ คือฟอยมีตัวช่วยที่แบบง่ายง่ายกว่านั้นเยอะนะ แบบคนที่แบบงบน้อยก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอถอดนาฬิกาก่อนนะ รู้สึกมันเกะกะมากเลย เออ วันนี้ก็แบบเห็นหลายหลายคนถามเข้ามาเยอะเนาะ ฟอยก็แบบเออเดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์ให้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเจ้าของแบรนด์เนี่ย เขาส่งมาให้ฟอยนะคะ ชื่อพิมพ์เนี่ยเขาส่งมาให้ฟอยใช้เพิ่มนะคะ ปกติฟอยใช้ตัวนี้ค่ะ Blooming Boom Aloe Jelly Scrub นะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วอะเขาเอาไว้ขัดหน้านะ มันจะช่วยแบบว่าขัดพวกสิวเซียนที่หน้า แล้วก็แบบทำให้หน้าเราเนี่ยใสขึ้นใช่ไหม แต่ว่าคือมันดีมาก มันสามารถขัดที่ตัวได้ด้วย เล่นอะไรกัน <laughs> มันสามารถขัดที่ตัวได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซอกคอ รักแร้นะ แล้วก็แบบตาขาโนขาหนีบอะไรขัดได้หมดเลยนะคะ ฟอยก็ ใช้ที่หน้าบ้างนะ อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ขัดรักแร้ด้วยเป็นประจำนะคะ มันจะทำให้ รักแร้ของเราเนี่ยขาวใสขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเอง พี่เขาใจดีมากเลยให้มาเยอะมากเราก็เลยแบบเออมาไลฟ์ซะหน่อย ไหนไหนไหนหลายๆคนก็ถามแล้วเราก็แบบเออมาตอบคำถามกันเนาะ ตัวนี้นะคะนี่ให้ดูก่อน เป็นแบบนี้น่ารักน่ารักไหม น่ารักมากๆเลยเนาะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย เป็น มีส่วนผสมนะคะแบบ เดี๋ยวนะทำไมฟอยมองไม่เห็นอะ ตัวนี้น่ะมีส่วนผสมของ แมงกะพรุนเหรอ มองไม่เห็นอะเอาเป็นว่ามันคือแบบ ใช้แล้วมันดีอ๋อมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะขอโทษขอโทษฟอยเห็นรูปแมงกะพรุนคือฟอยใช้รู้ว่ามันว่าดีฟอยก็ไม่ค่อยอ่านนะว่ามันเป็นอะไรขอโทษด้วยนะคะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะกลิ่นมันก็จะแบบหอมๆนิดนึง ให้ดูก่อนนะรักแร้ตอนนี้ก็แบบ เห็นไหมอะ มันก็แบบขาวใสนะคะไม่มี อะไรดำๆนะเพราะว่าแบบผู้หญิงหลายคนนะคะเวลาใช้โรลออนหรือว่าแบบเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยทำให้รักแร้มันดำนะก็แนะนำตัวนี้คือดีมากๆนะคะขัดหน้าด้วยราคาก็ไม่แพงนะคะวิธีใช้ก็ง่ายมากๆนะคะก็แค่ นี่บีบเนื้อมันออกมานะเนื้อมันจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมอะ นี่ค่ะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะบีบไม่ต้องเยอะนะเท่าที่จะใช้แล้วก็ป้ายป้ายป้ายไป นี่ ถูถูถูไป เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่ฟอยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าพี่เขาส่งมาให้ลองตั้งแต่แรกแล้วฟอยก็ใช้ตั้งแต่แรกเลยนะแต่ว่ารู้ว่าแบบราคามันไม่แพงเลยต้องไปถามที่เฟซที่ฟอยแท็กไปด้านตรงไลฟ์ด้านบนตรงไลฟ์ได้เลยค่ะ นี่ก็ถูถูถูเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ ตัวเป็นยังไง หนึ่งนะ หิวข้าวมากเลยทุกคนกินข้าวเย็นกันยังยังไม่ได้กินเลย อะเรารู้สึกว่าเราบีบเยอะไปนิดนึง <laughs> นี่มันเริ่มออกเป็นขุยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันจะเป็นขุยๆนิดนึงนะคะ มันก็เป็นเหมือนสครับทั่วๆไป แต่ก่อนแต่ก่อนจะมาขัดเนี่ย ก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะจริงๆก็ขัดตอนอาบน้ำก็ได้นะ แล้วก็ค่อยใช้จะดีกว่าไม่ใช่แบบว่าทาครีมมาแล้วก็มาขัด รู้แล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวไป นี่นี่เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ เป็นขี้ไคลออกมาคือจริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเจลนะคะไม่มีเม็ดสครับเลยนะแต่พอขัดออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เป็นขุยๆ นี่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 ได้แล้วทุกคน เสร็จแล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น แบบเนี้ย บอกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไร มันก็จะเป็นขุยๆของมันนะคะ พอขัดเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำนะ แต่ว่าฟอยจะไม่ ไอ้นี่ ฟอยจะไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำนะ ฟอยก็จะเอาทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ด อะไร รู้แล้ว ทำไมอ่ะ เนี่ยก็เช็ดไปเลยนะคะ อืม สะอาดจังวะ นี่ สะอาดยัง นี่ก็จะเป็นขุยๆออกมานะ เป็นสีขาวๆนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือจะสองครั้งก็ได้นะ แล้วแต่แบบเราจะสะดวกเลยค่ะ มันก็ จะช่วยให้ แร้ของเราเนี่ยขาวใสนะคะ แล้วก็ขัดที่หน้าได้ด้วยนะคะ อ่อนโยนต่อผิวหน้ามากๆนะ เพราะว่าแบบมันไม่มีเม็ดสครับเลยคนที่แบบหน้าแบบผิวบอบบางแพ้ง่ายหรือว่าหน้าแห้งเงี้ยสามารถขัดได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีเม็ดสครับจริงๆ เป็นแค่เนื้อครีมธรรมดาเลย คือบอกก็ไม่รู้นะว่านึกว่าโฟมล้างหน้าเป็นเจลล้างหน้าอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าแบบมันไม่มีเม็ดสครับ ไม่แบบไม่บาดหน้าเลยนะ ฟอยใช้บ่อยมากนะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาขัดหน้าให้ดู ต้องโกนขนก่อนปะ ก็ ก็ ก็ดีนะ เพราะว่าแบบเหมือนเราแบบเวลาโกนขนเสร็จแล้วอะ เวลาเราโกนขนเสร็จอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราไปทาครีมอะไรเงี้ย ขนมันจะคุดใช่ไหม แล้วก็สครับ สครับ การสครับเนี่ยมันจะทำให้ขนเราไม่คุดนะคะ หอมมาก <laughs> แล้วพี่ใช้โรลออนไหมคะ ใช้นะคะ ปกติคนอื่นเวลาใช้โรลออนเนี่ย จะทำให้รักแร้ดำใช่ไหม แต่ว่า ถ้าใช้โรลออนแล้วเราก็มา ขัดตัวนี้นะคะ ก็ไม่ดำ เนี่ยดูให้ดูเลยว่ามันไม่ดำ เดี๋ยวฟอยจะถ่ายรูป before up ฟอยถ่ายรูป before ไปแล้ว เดี๋ยวจะลงรูป after ให้อีกทีนึงนะคะ เนี่ยสบายมากเลยนะ คือดีมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามราคาได้ที่เฟซที่เจ้าของแบรนด์ที่แท็กไปข้างบนได้นะคะ มีคำถามอะไรจะถามไหม ใช้โรลออนของอะไร อืม จริงๆก็ใช้อยู่หลายตัวนะ แต่ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่หรอก ขี้เกียจทานะคะ ค่ะก็ จะมาบอกแค่นี้แหละว่าตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะ ถ้าใครสนใจข่าวอะไร ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปติดต่อหาซื้อกันได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณแม่แล้วก็อาม่าแล้วก็น้องชายของฟอยนะ ก็ใช้ขัดหน้าอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาแบบพวกขาหนีบดำหรือว่าแบบอ้วนแล้วแบบตรงคอเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรดำๆบอกไม่ถูกอะแบบคอดำก็เอาตัวนี้ไปขัดได้เหมือนกันนะคะ มันอ่อนโยนมากจริงๆนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟอยจะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะ มีธุระต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ราคาสามารถสอบถามได้ที่เฟซเจ้าของแบรนด์ด้านบนที่แท็กไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ย แบตจะหมด <laughs> ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนดูหรือว่าคนที่เราแบบว่าอยากให้เขาดูแบบรักแร้ดำ <laughs> ควรไปขัดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหน้ามีปัญหาเรื่องสิวเซียนอะไรเงี้ย แชร์ไปได้นะคะ มาช้าใช้ยังไงรีวิวหน่อย โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาช้านะคะ สามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะกดเซฟแล้วก็โพสต์ไว้ในเฟซนะคะ ฮะ อะไรนะ ไปสักแล้วไม่เข้าใจ โอเคค่ะ มีคำถามอะไรจะถามอีกไหมคะ ถามได้นะคะ ก่อนที่จะไป ถามไหม ถามไหม คือตัวนี้ใช้จริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าเขามาจ้างรีวิวเพื่อแบบไอ้นี่คือตอนแรกก็แบบไม่คิดว่าจะมาขัดโชว์อะไรอย่างนี้นะ แต่แบบคือคนถามเข้ามาเยอะมากจริงๆแล้วคือแบบพี่เขาอ่ะ พี่ พี่ยิ้มนะ เพิ่งส่งมาให้ฟอยเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ แบบส่งมาให้เยอะมากเลย ว่าจะเอามาแจกดีไหม <laughs> ถ้าใคร ถ้าเกิดว่าใครแชร์ไปเดี๋ยวจะไปแจกดีไหม เขาให้ไปลองใช้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ แต่แบบอยากแจกเพราะว่าเขาส่งมาให้เยอะมากจริงนะ แล้วแบบรู้สึกว่าแบบ เออ คือมันใช้ดีมากจริงๆ แล้วก็คนก็ถามอยู่ด้วยก็โอเคมาไลฟ์ตอบเลยละกันนะคะ คนขายสวยไม่ได้ขายนะคะ ใคร ใครเข้าใจผิดว่าขายคือไม่ได้ขายนะคะ อันนี้แค่มาบอกเคล็ดลับเฉยๆว่า เออ มันดีนะ ควรไปใช้ ควรไปตำกันนะคะ ไปซื้อมาใช้กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ใครที่มาช้าดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ให้เลยค่ะ แบตก็จะหมดแล้ว เจอกัน